สวัสดีค่ะทุกคน ในคลิปนี้นะคะ มีแนวทางนะคะของตัวเลขวิ่งบนนะคะ จะเป็นตัวเลขวิ่งบนนะคะที่เราตัดตัวเลขนะคะ แล้วมันก็จะเหลือตัวเลขที่เด่นที่สุดนะคะ ก็จะนำมานำเสนอกันนะคะ และในคลิปนี้นะคะก็จะมีตัวเลขสองตัวบนนะคะ ที่จับมาจากเลขวิ่งบนนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขวิ่งบนนะคะ ประจำงวดนะคะ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกห้า นะคะ สำหรับตัวเลขวิ่งบนนะคะ ก็จะได้เลขวิ่งบนคือหมายเลขศูนย์นะคะ ซึ่งก็เกิดมาจากการตัดตัวเลขนะคะ และมันก็จะเหลือเป็นเลขศูนย์นะคะ ที่เด่นที่สุดในสามตัวบนนะคะ เราก็จะนำตัวเลขวิ่งบนนะคะ มาจับเป็นตัวเลขสองตัวบนนะคะ ประจำงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกห้า นะคะ ก็จะได้หมายเลขดังนี้นะคะ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นะคะ เลขวิ่งบนเลขศูนย์นะคะ จะไม่เด่นที่หลักร้อยบนนะคะ แต่เลขศูนย์นะคะ จะมาเด่นที่หลักสิบบนและหลักหน่วยบนนะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะว่าเลขศูนย์จะมาหรือไม่นะคะ แต่ตัวเราเองนะคะชอบเลขศูนย์มากเลยนะคะ งวดนี้สำหรับตัวเลขสองตัวบนนะคะ เราชอบเลขศูนย์นะคะ คิดว่าน่ามานะคะ เพราะว่าตัดตัวเลขออกมาแล้วนะคะ มันก็จะเหลือเลขศูนย์นะคะ ที่เด่นมากที่สุดนะคะ ก็มาลองวัดดวงกันดูนะคะว่าว่าเลขศูนย์นะคะจะมาหรือไม่นะคะในสองตัวบนนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นแนวทางของตัวเลขสองตัวบนนะคะ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกห้า นะคะ สำหรับแนวทางในคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ จะมาลงตัวเลขสองตัวล่างนะคะ ที่จับมาจากเลขเด่นล่างนะคะ ก็จะเป็นแนวทางสองตัวล่างจากเลขเด่นล่างนะคะ ที่เลขเข้าดีนะคะ ก็จะนำมาเสนอกันในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube ไก่ แปดแปดแปด นะคะ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ